อัปเดตวันที่ 6 เดือน 10 นะครับ เวลาเกือบ2 ทุ่ม รถทหารไปแล้วนะครับ รับส่งคนไปฝั่งวาริน ฝั่งนู้นก็มาจากฝั่งวารินนะครับ บรรยากาศ จุดรับส่ง ประชาชนเพื่อข้ามฝั่งนะครับ ใกล้จะ2 ทุ่มแล้วยังมีคนสัญจรอยู่นะครับ รถจอดเพื่อขึ้น รถจุดบริการนะครับรถทหารนะครับ อันนี้ข้ามมาจากฝั่งวลินก็ มีญาติพี่น้องนะครับ ขับรถมารับนะครับเพื่อจะกลับบ้าน ไปทำงานฝั่งวลินนะครับ ทางสายเลี่ยงเมืองนะครับ เพราะว่า อันตรายนะครับ ถ้าจะขับรถตัวเองไปก็อันตรายที่เสี่ยงดับระหว่างทางนะครับ นี่ครับ คันนี้ก็มารับญาตินะครับญาติพี่น้องที่ข้ามมาจากฝั่งวลินนะครับ จุดบริการนะครับหน้าโรงเรียนเบญนะครับ
ฝั่งนู้นยังเหลืออีกไหม พี่ครับพี่ทหาร พี่ลูกหล่อ เหลือไหม
เพราะงั้นเอาบุญเนาะ <laughs> เอาบุญเบิดมือเบิดเว้น ลำบากนะครับน้ำท่วม กองทัพบก กองทัพบกทหารพระราชาช่วยเหลือประชาชน กองพันทหารราบที่2กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่6รับส่งนะครับ อันนี้จากฝั่งในเมืองจะไป วารินนะครับ มีจุดบริการนะครับ หน้าโรงเรียนเบญนะครับ โอ้ บ่ได้นอนเนาะไม่ไง บ่แม่นเอาบุญ บ่ได้นอนคักหรอเสียงดัง ตั้งแต่6 โมงบ่ ตี 5ก็เริ่มบ่ โอ้ คนไปทำงานเนาะ ทั้งฝุ่นเขาก็เฮ็ดงานด้วยกันเด้ เออ นี่ครับ จุดบริการรับส่งฟรี นี่ครับรถ มอเตอร์ไซค์จอด ประสบภัยนะครับจุดบริการรับส่ง ฟรีผู้ ช่วยเหลืออุทกภัยนะครับ อันนี้จอดรอประชาชนนะครับก้าวขึ้นไปแล้วหนึ่งคน2 ทุ่มแล้วก็ยังมีคนสัญจรอยู่นะครับ อันนี้มาอยู่แล้วหนึ่งคัน ขับรถมาแล้วหนึ่งคัน คันขอส22บขรอะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน โอ้ไปรับไทยวัสดุครับ รถทหารคันนี้ นี่ก็ รถคันนี้ก็มาจอดรอญาติพี่น้องครับที่ไปทำงาน ทางฝั่งวารินนะครับ ใช้ชีวิตลำบากนะครับใช้ชีวิตลำบาก เพราะว่าน้ำท่วมสัญจรไม่ค่อยสะดวกครับ ขายของดีวะ คนหลายขายของดีวะ คนหลายขายของดีบ่ <laughs> ว่าแม่นเอาบุญ ถนนเส้นหน้าโรงเรียนเบญนะครับ ที่จะข้าม ลงไปฝั่งวารินนะครับจะ มีสะพานข้ามแม่น้ำมูลคือ สะพาน ลำมูลน้อยนะครับ ตรงไอ้ ประปานะครับสี่แยกประปา สี่แยกประปา อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่จะพาชม บรรยากาศช่วงเวลา2 ทุ่มกว่านะครับ ยังมีคู่สัญจรอยู่นะครับตลอดนะครับ เพราะว่าบางคนก็เลิกงาน ก็ต้องกลับมานะครับมาอีกฝั่งเมืองนะครับ ทำงานเอกชนบางคนก็เลิกงานค่ำนะครับ เลิกงานดึก แต่ก็ต้องไปทำงานนะครับเลี้ยงชีพนะครับ อันนี้อเมซอน คลินิกหมอ มาชมนะครับ สี่แยกผมกำลังจะเดินถึงสี่แยกประปานะครับ อันนี้รถคันนี้รถยกสูงนะครับ สามารถผ่านได้นะครับรถปิกอัพเมื่อกี้ แต่คันไหนที่โหลดเตี้ย ขอ ให้ท่านห้ามผ่านนะครับ อันนี้ก็มาจอดรอญาติพี่น้องนะครับ นี่ก็รถ หน่วยงานอะไรเนี่ย มาจอดตรงไฟแดง อ้าว อันนี้ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองอุบลราชธานี
เอาแบบมือกดเลย
ยัง
เอามือกดแล้วลอดมันบ่มีใส่แล้ว
ไฟดับบ่ อันนี้ มีเจ้าหน้าที่ทางหน่วยงาน อะไรเนี่ยอ๋อมาปิดกั้นนะครับเอารถมาปิดกั้น โอ้
ความเสียหายเนาะครับเนาะ
ท่อแตกบ่
บัวครับก็ไม่ล่มนี่ครับ
โอ้ ต้นไม้ล้มนะครับสี่แยกประปา โอ้พาดเอาสายไฟ โอ้ อ้าวนายกสวัสดีครับ
ทีนี้น่าจะยังเคลียร์ไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวจะเอากลวยตั้งก่อนสักแป๊บ
มันล้มเหรอ
ล้มค่ะ
โอ้
ต้นไม้ล้มลงมาโดนพี่เข้าไปดูก็ได้มันจะ
ครับ
เดี๋ยวต้องเคลียร์ค่อนทาง
อ๋อ ต้นไม้ล้มนะครับเพื่อดีเจอนายกสิว <laughs> อุ้ย อู้ อุ้ยต้นไหนดิ ต้นอยู่ข้างในบ่ ต้นในโรงเรียนบ่
แม่นครับ
โอ้มันก็ต้นใหญ่ด้วยนี่ โอ้ ต้นหมักไงเลยตัวนี้ โอ้ ต้นย่าง ดู
ขวางเข้าไป
ต้นไม้ล้มนะครับพายุมาหัวค่ำ โอ้ ถือรถอยู่บ่นะครับ รถคันนั้นถืออยู่บ่
เต็มดอกแล้วครับ
เต็มเลย โอ้ยกกย่างบ่หรือกกยัง พันศาสตร์โอ้มันล่มเนาะ ตายตายตายโอ้คุณไปหอดหัวป้าป่าพุ่นตัวนี้ โอ้ย งานใหญ่ งานยาก โอ้ยงานยากตัวนี้ ล่มพาดเลยตัวนี้ ต้นไม้ล้มนะครับ ตั้งแต่ฝั่งโรงเรียนเบญพาดมาถึง รั้วประปานะครับประปาจังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่าตอนช่วง หัวค่ำเนี่ย มีพายุมาอีกลูกหนึ่งครับ ตกแรงมากลมแรงนะครับ โอ้ นี้น้ำ โอ้ อันนี้อะไรครับรถคันนี้ พอดีท่านนายกสิวนะครับ นายกประจำเทศบาลเมืองอุบลนะครับ ท่านเดินมาตรวจดูงาน พอดีเจอท่านเมื่อกี้นะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศ แม่น้ำมูล เดี๋ยวจะพาลงไปดูระดับน้ำว่ามันขึ้น หรือลงนะครับ ตรงไอ้ คอสะพานฝั่งนู้นนะครับฝั่งทางสนามกอล์ฟ ฝั่งทางเซ็นทรัลนะครับ ไปดูระดับน้ำนะครับช่วง2 ทุ่มกว่า โอ้รถคันนี้ รถสูงนะครับขับมาสบายครับ บรรยากาศนะครับ ช่วงค่ำคืน อำเภอเมืองอุบล ที่โดนอุทกภัยนะครับ น้ำแม่น้ำระดับน้ำแม่น้ำมูลขึ้นนะครับ การสัญจร ไปมาไม่สะดวกเลยครับ นี่ครับ มืดมืดมืด ระดับน้ำนะครับ โอ้มืดครับมืด โอ้ไม่มีไฟแล้วครับ แบบมืดๆไม่มีไฟฉายมาด้วยครับ มอเตอร์ไซค์มาทำอะไรเนี่ย เอาของนะครับที่สนามกอล์ฟหรือไงฮะ มารอรับญาติพี่น้อง โอ้น้ำไหลเชี่ยวมากครับ ไหลแรงนะครับ เสียงแม่น้ำนะครับโอ้ไหลแรงมาก ขอภาวนาว่าให้น้ำมันลดเร็วๆนะครับ ประชาชนเดือดร้อน โอ้เดี๋ยวดูระดับน้ำนะครับเมื่อเช้า ที่ผมถ่ายทำ มีรถมาแล้วครับมารถมาแล้ว รถมาแล้วหนึ่งคัน รถปิกอัพนะครับ โอ้ ระดับน้ำขึ้นนะครับ ขึ้นมานิดนึง เพราะว่ามีฝนตกช่วงหัวค่ำนะครับ โอ้ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำ เดินขึ้นไปแล้วนะครับบรรยากาศค่ำคืน ไม่มีแสงสว่างเลยไฟฟ้าก็ดับแล้วครับ ตรงถนนสะพานนี้ เนื่องจากว่า ต้นไม้ใหญ่ล้มนะครับ ต้นพันซาก ภาษาอีสานว่าต้นพันซาก ภาษาภาคกลางไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร <laughs> พอดี หน่อยหน่วยหน่อยรวยล้านล้าน เป็นคนจังหวัดอุบลครับ พูดไทยอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ <laughs> ไปแล้วครับ รถ ทหารไปแล้วอีกหนึ่งคันเพื่อจะไปรับ ประชาชนที่อยู่ฝั่งวารินนะครับ รับกลับมาทางบ้านนะครับ บ้านอยู่ฝั่งอำเภอเมืองนะครับ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานที่ทำงานอยู่ทาง เซ็นทรัลบ้างไทยวัสดุบ้าง หรือแม้กระทั่งร้าน ยางนะครับ ถาวรการยาง โฮมฮับอะไรต่างๆเนี่ยครับ ที่ทำงานอยู่ฝั่ง วารินสายเลี่ยงเมืองครับบ้านทัพไทยอะไรตรงแถวนั้นนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปส่งคนแล้วครับจากฝั่งเมืองไปฝั่งวารินนะครับ บ้านอยู่ฝั่งวารินมาทำงานอยู่ฝั่งเมือง รถทหารไปส่งแล้วครับหนึ่งคันรถ ค่ำคืนก็ยังมีคนสัญจรอยู่นะครับ2 ทุ่ม กว่าแล้ว แต่ก็ยังมีคนสัญจรอยู่นะครับ นี่ผมเดินขึ้นมาทางสี่แยกประปานะครับ ผู้คนมาดูต้นไม้ล้มนะครับ อีกนานนะครับน่าจะเสร็จกว่าจะเสร็จ มันล่มแห้งอยู่ ไม่ได้สร้าง มันล่มแห้งอยู่บ่
อืม
ตอนมันล่ม
เออ
ได้ยินอยู่บ่
โอ้ยก็ได้ยิน
เพิ่มเลยบ่ โอ้ย ได้ยานเนาะ
แต่
มันขึ้นบ่โอ้ นี่สิ
ไฟโลกบึ้มๆมาแล้วอยู่ดิน
ฮะ
ไฟโลกอยู่ดินบึ้มๆสายไฟ
ไฟลุกบ่ โอ้
มัน20 นาทีเดี๋ยวเขาจะมา ตัดไฟ ดีมันบ่ไหม้รถ
มันมีรถแล่นไปแล่นมาบ่
นะครับรถแล่นไปเลย
คันหนึ่งกันบ่
สามคัน
โอ้คนเป็นหยังบ่ล่ะ
รถไฟฟ้าเครื่อง บาดเจ็บเล็กน้อยคือยัง
โอ้
พ่อแม่ลูก
โอ้ สามคันเลยบ่จอดอยู่หั่นบ่เขาออกแล้วบ่
จอดอยู่สองคันยังบ่ได้เคลื่อนเนาะ
อืม
ว่าคันหนึ่งมันแล่นมาถือพอดี
เขาไปเบิ่งอยู่ว่าหั่นไอ้กระจกแตกเลย กระจกหลัง
มันลงบ่เต็ม
อืม
มันลงทางหน้ามันลงหม้อง เครื่องยนต์อยู่ซื่อดอก มันลงใส่หลังคา
อันนี้มันเฮ็ดหยังเป็นยกหยังนี่ ยกไม้ขึ้นบ่
อืม
โอ้เครื่อง เลื่อยยนต์มันตัดเนาะ อันนั้นก็พังคือกันบ่ หม้อแปลงอะ
สิบ่พังเนาะมันล้มลงเบิดหน่วย
อุ้ย ระเบิดเลยบ่ตุ้มเลยบ่ระเบิดอยู่บ่
เออ
ดังตึ้มเลยบ่ แล้วก็ไฟลุกเลยว่าซะ
ไฟขาดลงดินวูบวาบ
โอ้ยแต่ละย้านเนาะ เออ
โอ้ไปหาเทื่อสิมาดับไฟไฟแล้ว
บ่ ซุมนี้บ่แตกตื่นบ่
โอ้ยมันก็แล่นออก แต่เบิดแล้วบ่บายสภาพเรื่องว่า
มันจักโมง3-4โมงนี่บ่
ประมาณ3 โมงกว่าๆ 3 โมงครึ่ง้
โอ ช่วงฝนพายุมาบ่
โอ้ฝนสิเบิดนั่น ตอนฝนใกล้สิเซานั่นมันลงมางวดหนึ่งลมใหญ่มา
มันล่มมาบ่ โอ
วูบมาทีเดีย้วก็ โอ้
โอ้ ล่มวืบก็เทิ่มเลยบ่ อุ้ยมันเป็นว่าเป็นตาย้านแท้
ครับ ขึ้นเนาะยางมันซองมองไฟลุกว่า
โอ้
ขับคนอยู่ ครับสภาพไปแล้วไฟลุกบ่มีไฟเข้าไป
ตอนมันลุกเนาะไผสิกล้าเข้าไป
มีทหารแล่นเข้ามานี่ยังบ่กล้าไป
โอ้ยทหารก็ย้านคือกันเด้อ
บอกมันเต้นเขาหัวผู้ดีหมู่
โอ้ เพราะมันไฟแรง
ผมพยาบาลเขาจับอยู่
เพราะมันไฟแรงสูงเนาะ
แรงสูงแล้ว
โอ้ยอันตราย
นี่เราก็เส้นใหญ่เฮานี่สูงสูงกว่าหมู่
แล้วดับเบิดมันดับเส้นไหนนี่ ซัดไปพุ่นบ่
มาแต่วิไล
อ๋อ อุ้ย
มาวิไลผู้มา
นายกคือย่างอยู่บ่หั่นนายกเสี่ยว
โอ้
เรามาเบิ่งงานเรา <laughs> อ้าว จั่งใด ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยไว้นานๆด้วยนะครับ
ถ่ายวิดีโออยู่